แบตลิเธียมใช้กับรถดีเซลได้ไหมใช้ได้หมดแหละจะดีเซลเบนซินหรือว่าไฟฟ้าแบตลิเธียมกับแบตแบบตะกั่วกรดต่างกันนะ เป้าหมายเดียวกันคือให้ไฟจ่ายไฟ มาเลี้ยงระบบขับเคลื่อนทั่วๆไปก่อนมันแยกกันนะแบตลิเธียมดีไหมถามผมนะดีดิไม่ใช่ไม่ดีดีกว่าแบตแห้งอีก แต่ราคามันสูงกว่าประมาณสัก 3-4 เท่าตัวเลยนะถ้าแบตลิเธียมณตอนนี้นะในไซส์รถเก๋งเนี่ยอยู่ประมาณสัก 5,000 ถึง 6-7,000 ประมาณนี้ข้อดีคือมันเบาน้ำหนักมันเบามากเลยจากที่คุณเคยอุ้ม2มือคุณยกมือเดียวสบายเลยนะเพราะมันแบตลิเธียมมันไม่มีน้ำมันทน มันอยู่ได้เฉลี่ยประมาณ 3 ถึง 5 ปีนะจากแบตตะกั่วกรดเนี่ยปีครึ่งถึง2ปีหมด อันนี้ต้องพิจารณาครับเวลาเราซื้อหรือว่าใช้ 1 ต้องดูขนาดครับว่ามันใส่ในถาดของเครื่องยนต์เราได้ไหม 2 คุณต้องดูแอมป์ครับว่าแอมป์มันใกล้เคียงกับรถเดิมเราไหมไม่แนะนำให้ใส่มากกว่าเดิมหรือน้อยกว่าเดิมควรจะใส่ให้ใกล้เคียงกันมากที่สุด นะครับห้องเครื่องร้อนกว่ารถไฟฟ้าไหมความร้อนเนี่ยอุณหภูมิความร้อนของเครื่องยนต์เนี่ยครับพวกแบตเตอรี่พวกนี้มันรับได้อยู่แล้วเรื่องความร้อนในห้องเครื่องยนต์ไม่เป็นปัญหากับเขาเลยครับสำหรับแบตลิเธียม ได้หมด